สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk Life Podcast Life ที่แปลว่าชีวิตและ Life ที่แปลว่า Lifestyle ครับ วันนี้ครับผมแบงค์ young space นะครับ จะเอาเรื่องเกมมาพูดกันอีกแล้ว เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับเรื่องเกม เนาะก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วล่ะ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนเรื่องกันบ้างนะครับ กลัว มีการเบื่อกันนะครับ กลัวเบื่อกันนะครับ ก็จะพักไว้บ้างแล้วก็ไปพูดเรื่องอื่นๆบ้างนะครับ วันนี้ครับก็ยังอยู่กับ7เกมในความทรงจำอีกแล้วนะครับ ก็จริงๆมีเกมในความทรงจำที่มากกว่านี้เนาะแล้วก็ ในอนาคตอาจจะเอากลับมาพูดใหม่นะครับ ถ้า มันไม่มีเรื่องอื่นที่จะพูดก็คงจะเอาเรื่องเก่าๆนี่แหละครับ กลับมาพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เกมในความทรงจำ นะครับ บอกได้เลยว่าแต่ละเกมเนี่ยมีความพีคที่สุดยอดอยู่นะครับ มาเริ่มต้นที่เกมแรกเลยดีกว่า Winning ครับผม Winning Winning ใช่ครับ Winning ทุกคนน่าจะรู้จัก Winning Eleven ก็คือเกมฟุตบอลครับผม หรือปัจจุบันนี้ก็คือ PES หรือหลายคนอาจจะไม่รู้จัก Winning และอาจจะเล่น FIFA กันอย่างเดียวนะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆ แต่รุ่นผมนี่ต้อง Winning เท่านั้นครับผม Winning Winning เมสนาดนะครับ การเล่นเกม Winning นะครับผมก็เป็นเกมฟุตบอลแบบ ก็เสมือนจริงมั้งในสมัยนั้นนะครับผมแต่เกมนี้มาจากแนวแบบ casual หน่อยเนาะมันก็ไม่ค่อยแบบมีแบบ เขาเรียกอะไรระบบฟิสิกส์ก็ไม่ได้ ดีขนาดนั้นในสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าสุดยอดมาก สำหรับเกมนี้นะครับ ผมอยากแนะนำให้ทุกคนลองเล่นกันเนาะ นะครับสำหรับ วอลคอตนี่โคตรเร็วนะครับ ในเกมนี้วอลคอตอะไรเงี้ยเบลยังไม่เร็วอ่ะวอลคอตยังเร็วกว่าวอลคอตเลนนอนอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับผม สุดยอดตำนานที่ต้องทุกคนต้องลองจับกันอ่ะ สมัยก่อนอ่ะ อย่างเช่นโดอะไรเงี้ยเนาะต้องได้เล่นกัน ฟานิตลอยนะครับ ถ้าเป็นในยุคผมต้องเล่นพวกนี้เนาะ นี่แหละครับ นี่คือ Winning ครับผมตำนานของ Winning ครับ บอกเลยว่าเกมนี้สุดยอดมากครับผม เกมต่อมาครับผม Persona ครับ จริงๆจะพูดว่าเป็นชินเมกามิเทนเซก็ได้นะ มันเป็นจักรวาลแยกหรือว่าเป็นแฟรนไชส์คล้ายๆกันใช่ไหม นะครับ ผมก็ได้เล่นชินเมกามิเทนเซก่อนแหละ แต่ว่า มันไม่พีคเท่ากับตอนผมเล่น Persona แล้วผมชอบมากอะไรเงี้ย โดยเฉพาะ Persona ภาค 4 กับภาค 5 ปัจจุบันเนี้ย แล้วก็ Royal ด้วยเนาะปัจจุบันเนี้ยผมก็ชอบมาก นะครับ แต่ชอบสุดๆเนี่ยก็น่าจะเป็นภาค 5 เนาะ5ธรรมดาก็ชอบ นะครับ ก่อนนี้ก็ภาค 4 แหละ ภาค 3 นั่นแหละนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นช่วงภาคที่ผมชอบสุดเนาะสำหรับ Persona แบบ 3 4 5 อย่างเงี้ย ผมชอบมากสำหรับเกม Persona ก็เป็นเกมแบบ JRPG อ่ะ Turn Based นะครับ ออกแนว Turn Based นิดๆเนาะ ก็ สู้ไปนะครับเรื่องราวมันก็ประมาณแบบว่ายังไงอ่ะ ก็สู้ไปเพื่อเก็บ เวลใช่ไหม เพื่อ เปลี่ยนใจคนอะไรเงี้ยในโลกแห่งจินตนาการอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็แบบใช้ persona สู้กันอะไรเงี้ย นะครับใครไม่เคยเล่นก็ อยากให้ลองสัมผัสนะครับสำหรับเกม Persona เป็นเกมที่ดีมากนะครับผมบอกเลยว่า โคตรฟาร์มแล้วแบบผ่านเวลาสุดๆอ่ะ ต้องลองเล่นกันนะครับผม ไปเกมต่อไปเลยนะครับก็คือ Fire Emblem ครับ สุดยอดซีรีส์เกมที่มีมาอย่างยาวนานเลยนะครับและอยากให้ทุกคนนั้นได้ลองเล่นมาก นะครับสำหรับ Fire Emblem แล้วภาคที่ผมชอบสุดเนี่ยก็ ภาค Three Houses นี่แหละภาคปัจจุบันนี่แหละครับผมบอกเลยว่าดีมากๆครับผม ก็เหมือนแบบมันจะมีระบบความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมมันเป็นระบบที่แบบ ผมรู้สึกเวลาเล่น มันรู้สึกสนุกอะเหมือนเวลาได้เล่นเกมแบบ Visual Novel เกมจีบสาวอะนะครับจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ติดเกม Visual Novel เกมจีบสาวมากนะแต่ไม่ค่อยอยากเอามาจัดอันดับสักเท่าไหร่เพราะว่า เดี๋ยวหลายๆคนก็จะไม่เข้าใจนะครับมันจะแบบเฉพาะทางมากเกินไปเนาะก็เกมนี้มันก็ออกแนวแบบสายภาษาก็เฉพาะทางนะครับระดับหนึ่งเนาะมันก็จะเป็นเกมแบบ ปราบอาณาจักรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามรูปแบบเกมมันก็จะระบบก็จะเซตแบบ ยุคสมัยก็จะเป็นแบบยุโรปกลางนะครับยุโรปกลางเนาะ นะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับเกมนี้ครับ ต่อมาครับผมก็คือเกม GTA ครับผมเป็น เอาภาค ไหนดีอะเอาภาคแซนดีกว่า ทั้งแซนทั้ง Vice City บอกได้เลยว่าแม่งคือสองภาคที่แบบผมขอรวมไว้ใน อันดับเดียวกันเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว GTA จะติดเยอะมากนะครับ ก็สำหรับ แซนเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกภารกิจแม่งยากเสมอครับโดยเฉพาะไอ้ภารกิจที่เราต้องพาไอ้ไรเดอร์เนี่ยไป ขโมยของจาก ค่ายทหารอ่ะแล้วเราต้องขับไอ้รถยกอ่ะแล้วแม่งต้องยกให้ได้แล้วแบบคือแบบแม่งยากชิบหายเลยเกมเนี่ย แบบมันยากตรงที่แบบ ไอ้ไรเดอร์แม่งตายได้ทุกคนแล้วแบบมันกากมากอ่ะ แล้วแบบเวลาเล่นแล้วมัน ต้องพะวงยกของต้องมาพะวงไอ้ไรเดอร์ตายโอ้แม่งยากชิบหาย แล้วไอ้ภารกิจของไอ้ Big Smoke อีกที่ต้องพามันไปยิงอ่ะ อันนั้นแม่งก็ยากแม่งมันยิงไม่แม่นแล้วเราก็ต้องแบบขับรถไฟตามมันใช่ไหม นั่นแหละ แม่งยากโอเคแค่นี้แหละนะครับ ส่วนไอ้ถ้าเป็นไอ้ Vice City เนี่ยที่ผมไม่ชอบเลยคือพวกภารกิจแบบขับเครื่องบินน่ะโคตรเกลียดเลยเพราะไอ้ภารกิจที่แบบขับเครื่องบินไปวางระเบิดเกลียดสุดๆเลย แม่งเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแบบไม่ชอบเนาะโอเคนี่ก็จะเป็นความทรงจำที่แย่ๆมากกว่าส่วนใหญ่แล้ว แต่รวมๆแล้ว GTA มันเป็นเกมที่ดีนะครับ เป็นเกมที่ดีเลยสมัยก่อนนะครับคือแบบแม่ง perfect อ่ะคือแบบตอนเด็กไม่คิดว่าแม่งจะมีเกมไหนที่ดีกว่านี้อีกแล้วอะไรอย่างงี้ นะครับโอเคประมาณนี้ ต่อมาที่5ครับผม ผมขอรวมเลยก็แล้วกัน รวบรัดตัดตอนซีรีส์ Tales of ซีรีส์ Tales of ครับ คือ JRPG ที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นและแบบมีความแบบเป็นปลื้มมากที่สุดแล้วแบบ สนุกอะซีรีส์ Tales of อะแนะนำเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันสำหรับซีรีส์ Tales of ไม่ว่าจะเป็น เซซิเลีย เบอร์ซิเลีย เวสเปเลียอะไรเงี้ย โอ้สนุกทุกภาค มีอีกหลากหลายภาคให้คุณได้เล่นนะครับสำหรับซีรีส์ Tales of ถึงกราฟิกบางภาคมันจะดูแบบ drop แต่ว่าแบบถ้าคุณได้เล่นแล้วมันจะสนุกมากแล้วแบบ ยิ่งเนื้อเรื่องอ่ะ คุณต้องตามเก็บให้มันครบนะ แล้วมันแบบคุณจะรู้สึกว่าสนุกมากๆเลยอะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบตีมอนเก็บเวลทำภารกิจ แล้วก็ปราบ อารมณ์เหมือนปราบจอมมารอะไรเงี้ยมันออกแบบแฟนตาซีหน่อยนะเกมนี้แต่แบบ อยากให้ลองเล่นจริงๆครับ สนุกมากเกมนี้นะ โอเคครับ แนะนำเกมนี้เลย นะครับ มาครับสุด ยังไม่สุดท้ายนะเกมที่6ครับ เกมที่6เกมนี้ครับผมบอกได้เลยว่าถ้าได้รู้จักชื่อแล้วพวกคุณต้อง สุดยอดเกมนี้มันสุดยอดก็คือซีรีส์ยากูซ่าครับ น่าจะมีถึงภาค6แล้วนะเพราะผมเล่นถึงภาค6นะครับ ก็เป็นซีรีส์จากเซกาครับผม นะเซกาเจ้าเดิม นะครับ ใช่ปะใช่มั้งนะนั่นแหละครับ เป็นเกม ญี่ปุ่นนะครับ ที่ ดูตอนแรกผมนึกว่า GTA นะครับผมแต่ว่าเวลาเล่นจริงแล้วมันแบบมันสนุกแล้วแบบมี side quest ให้เล่นเก็บของเก็บเงินอะไรเงี้ยเล่นสนุกดีนะครับ มันก็เป็นเกมเกี่ยวกับ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่ในแก๊งยากูซ่านะครับผมแล้วก็ ต้องทำงานเป็นยากูซ่าแต่เขาก็เป็นคนดีที่แบบมันไม่เหมาะกับการเป็นยากูซ่าแต่แบบ แต่มันคือยากูซ่าเกมยากูซ่าคุณ นั่นแหละคือเกมยากูซ่าไต่เต้าเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วออกจากแก๊งแล้วอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปสัมผัสเองนะสำหรับเกมยากูซ่านะครับ ระบบมันอาจจะดูเก่าๆอะไรไปนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าได้เล่นแล้วผมรับรองว่าต้องชอบครับ ผมคนหนึ่งเลยที่ชอบเกมนี้มากๆครับ สุดท้ายครับเกมที่7ครับก็คือเกม Watch Dogs Watch Dogs ครับผมเกมแฮกสุด ชื่นชอบเกมฟอร์มใหญ่ของ Ubisoft ใช่ไหมใช่นะครับผม บอกเลยว่า Watch Dogs เนี่ยนะครับผมเห็นครั้งแรกแล้วว้าวเกมแฮกเกอร์ว้าวสุดยอดไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่แบบโอ้โหแบบได้เล่นจริงนะโอ้ยตื่นเต้นนะอะไรอย่างนั้นนะครับแต่แบบโหแบบแต่สุดท้ายแล้วเกมเหี้ยอะไรมันบั๊กอย่างเยอะนะครับผม ก็สนุกมั้งนะ แบบมันก็เป็นความแบบผิดหวังเล็กๆน้อยๆของเรานะครับแต่แบบมันก็ดีนะเกมเนี้ยนะครับก็แนะนำให้ลองเล่นกัน นะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้เล่นเท่าไหร่ครับ นะซีรีส์ Watch Dogs ทั้ง1ทั้ง2อ่ะห่วยนะครับสำหรับผมนะเดี๋ยวรอ Legion ครับเดี๋ยวรอดู Legion กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับ Watch Dogs นะครับโอเคนะครับแค่นี้ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ7เกมในความทรงจำของผมนะจริงๆอยากจะพูดยาวมากกว่านี้แต่กลัวว่าตัวคลิปมันจะยาวไปและทุกคนจะเบื่อผมนะครับผม ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ กดไลค์ Subscribe แชร์นะครับผม นะครับนี่คือสิ่งง่ายๆครับที่ คุณจะสามารถตอบแทนผมได้ครับ ถ้าชอบมากก็แชร์ด้วยนะครับ ชอบน้อยๆอยากเก็บไว้ดูคนเดียวก็กดไลค์แต่จริงๆผมอยากให้ทุกคนแบ่งปันนะครับ แบ่งปันให้ทุกคนครับแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปเลยครับผมแชร์ให้มันโด่งดังไปเลยนะเพราะว่า ซับของเรามันก็ นะครับผม ช้าเหลือเกินนะครับผมก็อยากได้สัก แหมสัก100 100 200เนาะถ้ามันเป็นไปได้นะครับ แหม จริงๆก็อยากได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เอาสักหน่อยให้มันขึ้นหน่อยนะว่า แบบขึ้นแบบวันละ20-30ก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่ากัน นะครับแต่อยากให้ทุกคนช่วยแชร์นะแล้วก็ ผมพูดผิดยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเพิ่มเติมให้ผมด้วยนะเพราะว่า บางทีผมอาจจะพูดผิดผมอาจจะอะไรไปบ้างนะครับผม ตามนั้นครับผมตามนั้นเนาะ แล้วก็เรามีแฟนเพจด้วยนะครับ Space Station Podcast นะครับผม ก็หวังว่าทีมงานน่าจะใส่ description ไว้ใต้ล่างเนาะ สำหรับลิงก์ของ แฟนเพจนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนานา นะครับทางโซเชียลนะจ๊ะ ก็มีไลฟ์กันทุกวันก็ ไม่ดิ ไลฟ์กันบางวันนะครับก็ รอดูก็แล้วกันนะครับการแจ้งเตือนในเพจนะครับว่า จะมีการไลฟ์อะไรกันยังไงบ้างนะครับก็จะมีทีมงานของเรานี่แหละครับผมก็ มาจัดไลฟ์กันนะครับก็เป็นรูปแบบของ Radio หรือว่า Podcast นะครับอยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับผมสำหรับ channel นี้ นะครับ Space Station Podcast ของพวกเรานะครับผม ก็ มีแค่นี้แหละนะครับผมคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะจ๊ะ ก็ ผมแบงค์ young space ครับกับรายการ รายการอะไรวะ <laughs> ลืมชื่อรายการตัวเองนะTalk Life Podcast ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย